สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamครับ เช่นเคยฮะ วันนี้บุญรอดพามาดูทีมงานโชคลัดดานะฮะ คันนี้ผมเคยมาถ่ายแล้วรอบหนึ่ง ตอนนั้นมาดูว่ามาเปลี่ยนรถใหม่ครับ จากรถเล็ก ซื้อมาใหม่เป็นรถใหญ่ขึ้นครับโกบิโก้ เอช เค ศูนย์สี่ห้าฮะ เรามาดูสิจากวันนั้นถึงวันนี้บ่อดินลูกนี้ไปถึงไหนแล้ว คันนี้ก็เป็นล็อกกี้ร้อยเก้าห้านะ โอ้ มายืนตักตรงนี้แสดงว่าดินใกล้จะหมดแล้วสิท่า โอ้ใกล้จะหมดจริงๆฮะ นี่ฮะ เหลือเฉพาะตรงทางขึ้นแค่หน่อยเดียวแค่นั้นเองฮะ ดินที่กองไว้ตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับปิดปากบ่อ น่าจะไม่เกินอีกสิบกว่าเที่ยวหรอกก็น่าจะหมดแล้วฮะ เดี๋ยวก็ได้ย้ายบ่อแล้ว ทีมงานโชคลัดดาเรา ขับโดยเสี่ยหมูฮะนี่ไวเหมือนกันนะ ขนาดวิ่งแค่สามคันครับ แป๊บเดียวหมดบ่อแล้วนี่ ไม่ได้มาหาสองสามวัน หมดบ่อแล้ว วิ่งก็วิ่งแค่สามคันครับ คันน้องมะนาวนี่ได้ข่าวว่าไปวิ่งกับทีมงานอื่นครับ ช่วงนั้นฝนตก ก็เลยหยุดสองวัน น้องมะนาวก็เลยไปอยู่กับทีมงานอื่นก่อน คงไปไม่นานหรอกฮะ เดี๋ยวก็คงจะกลับมาร่วมทีมกับโชคลัดดาอีก อ่ะ นี่ฮะ ใกล้จะจบหมดบ่อแล้ว ออกคันใหญ่มากระเดิมมันก็ตักเต็มเร็ว ล้วงก็ล้วงได้ลึกฮะ นี่ออกขนาดนี้กับงานชาวบ้านนี่ ผมว่ากำลังพอดีนะ สำหรับรถประมาณร้อยยี่ ร้อยสาม ร้อยสี่นี่ทำงานชาวบ้านได้สบายเลย รถขนาดเท่านี้ เล็กไปนะเวลาไปเอาดิน มันเอาไม่ได้ลึก ถ้าเจอดินอ่อนๆอย่างเงี้ยล้วงไม่ได้ลึกเลย แต่ถ้าเจอดินแข็งนี่ รถเล็กก็สามารถเอาได้ลึกอยู่ ถ้าเจอดินอ่อนๆ ก็เอาไม่ได้ลึก ยิ่งหน้าฝนด้วยฝนตกบ่อย ยังไม่พอครับ นี่ปริมาณก็ตักเพิ่มขึ้นกว่าเดิมครับ เพราะว่ารถเล็กเวลาตักใส่หกล้อมันเอื้อมไม่ถึงข้างหน้า มันก็ห้อยอยู่ท้ายๆนี่พอได้รถคันใหญ่มาก็ตักปริมาณเพิ่มขึ้นอีก ใส่เยอะกว่าเดิม รถเล็กกว่าจะตักเต็มก็ใช้เวลาเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ว่าดินเหลือเยอะไหม อย่านะอย่าเลียนแบบหัวหน้าโจ้ยนะ เอาวงกีมาแย่ แย่ไปแย่มาไม่กล้าเข้าใกล้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยครับ ว่าเหลืออีกเยอะไหม โอ้ ไม่กี่เที่ยวหรอก ดูดิ ตัดขอบตัดอะไรแล้ว ถึงสองเที่ยวเปล่า ดินเหลืออยู่ประมาณนี้แหละ น่าจะประมาณอีกสักสองเที่ยวได้มั้งเต็มที่ ก็จะหมดบ่อนี้แล้ว โอ้ บุญรอดนี่เกือบจะมาไม่ทันเลยนะ เกือบจะมาไม่ทันตอนเสร็จบ่อ จะย้ายไปบ่อไหนก็ไม่รู้อีก เสี่ยหมู ไปไหนต่อเนี่ย ไปไหนต่อเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย นี่
น่าจะไปทำงานชั่วโมง
อ๋อไปทำงานชั่วโมง นี่สองเที่ยวก็หมดแล้วมั้ง
ตัดให้เขาไหม
อ๋อตัดนี่อีกตัดด้านข้างนี่อีก อ๋อก็พอได้อยู่โอ้ตัดด้านข้างนี่อีก นี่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 
แกทำพักให้แก
ฮะ
แกทำพักให้
อ๋อทำพักให้อ๋อ ผมก็นึกว่าเหลืออยู่แค่นั้นถ้าแค่นั้นแล้วก็ประมาณอีกเที่ยวสองเที่ยวก็หมดแล้วโอ้อย่างนี้ได้อีกครึ่งวันแหละ
ตัด ได้
เนาะ วิ่งกี่
ก็ก็แก๊กก็แก๊กทั้งวันแล้ววันนี้
วิ่งกี่วันเอ้ยวิ่งกี่คันเนี่ย
ให้วิ่งสองคันแหละคันหนึ่งคนขับคงไปไหนมัน
สอง คันขาวนะ
อืม
อ๋อวิ่งอยู่สองคันครับ
ก็วิ่งไปเรื่อยๆตามเก็บงาน
อ่าก็ดีกว่าจอด
นะ
ก็ดีกว่าจอด
อืม
ก็แก๊กก็แก๊กไป
ไปเรื่อยๆยังไงก็ลดตัวเองเนาะ
ไปเรื่อยๆอืมรถตัวเอง อ่ะมาอีกคันหนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะวิ่งสองคันกอกแกกกอกแกกไป ไอเราก็นึกว่าดินจะหมดแล้ว ยังครับยังไงยังไงวิ่งสองคันก็คงจะได้วันหนึ่งนะมั้งเพราะว่าจะต้องมาเอาตรงนี้ออกอีก ทำเป็นที่พักอีกชั้นหนึ่งฮะ นี่ คงจะได้อยู่ฮะ ประมาณวันนี้อีกวันหนึ่งแหละ เก็บงานไปก่อนครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเหลือเกิน แถวบ้านบุญรอดนี่ เกือบจะทุกวันนะ บางที่ก็ เกือบจะทุกวันครับตก ปีนี้ฝนมาเร็วนะ ไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่ฝนมาช้า อ่ะนี่เพิ่มคันเร่ง speed แล้ว เออเสียหมูบอกว่าเดี๋ยวหน้าฝนเนี่ย เดี๋ยวผมจะจูนอีกสักหน่อยหนึ่งปรับอีกสักหน่อยหนึ่ง ทำระบบปั๊มให้หน่อย ก็น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมครับ ช่วงหน้าฝนนี่ ลงมาคุยกับผมนะ บอกหน้าฝนนี่จะ ลองปรับปั๊มสักหน่อย จูนให้มันเข้ากัน มันยังคึดคึด ติดติดขัดขัดอยู่ว่าอย่างนั้นนะ รุ่นยอดฮิตเหมือนกันนะ Mark Two Mark Three เนี่ยโกเบเนี่ย ทน ซ่อมง่าย อะไรก็หาง่ายฮะ ตระกูลโกเบ Mark Two กับ Mark Three นี่ ก็เลยเป็นขวัญใจมหาชนเลย รถ รุ่นนี้ ยี่ห้อนี้ ไปยืนใกล้ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเขาจะสวิงมาโดนหัว ก็เลยได้แต่แค่นี้แหละ ออกห่างๆหน่อยฮะเวลาทำงาน ต้องถ่ายออกห่างๆหน่อย ก็ถือว่าโอเคนะ รถรุ่นนี้สภาพแบบนี้ ดูจังหวะสวิงดิปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนกัน ไม่ช้าเท่าไหร่นะ ยังถือว่าค่อนข้างจะเร็วอยู่ นี่ อ่ะนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับ ที่ผมพามาดูทีมงานโชคลัดดา ดูการทำงานตั้งแต่เอามานี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็หน้าฝนก็ได้ปรับปรุงแต่งแล้ว เอาไว้สู้ฤดูกาลหน้าต่อ เดี๋ยวเป็นอันว่าอย่างคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีม สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ